ตัวธนูยิงยักแรงเลยเฮีย
ไอ้มันยิงธนูไปไหนวะ อ๋อไอ้บ้าโดนยิง
อุ้ยกูตายได้ไงอ่ะ
กูจะตายแล้ว
มึงจะตายแล้วน่ะ
พวกมึงตาย
เอาไม่
พวกมึงตาย
ไม่
กูตายได้ไงอ่ะ เอามีกระดอนที่สุดยอดเก่งกาจ
เนี่ยมัน drop ฐานตั้งอย่างละอย่างตัวละ2ไว้ cosmic อย่างละ1
ไฟไหม้ เออ
แสดงว่ามันจะขึ้นมาใช่ไหม
หวัง
ไหนกูลองทำไง
เฮ้ยเหี้ยอ้า
มึงเอามันไปต่อยมันทำไม
กดผิดไงมีอาหารไหม
ชิบหายแล้ว
ฝนตกอีกแล้ว
ขอแค่เบอร์รี่ก็ได้
คือทำไมเรายังไม่ลงถ้ำอีกอะ
นั่นดิ
ไม่ยาถอนพิษอยู่กับใครตอนเนี้ยยาถอนพิษ
อ๋อนี่ไงอยู่ที่กู7 อันเนี่ย 4
เดี๋ยวกูเก็บของเสร็จกูไปนอนละ
นี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บสอง
สิ่งที่เดี๋ยวไปซื้อ
ไปยังไง
โอ้ยโอ้แล้วทางเข้าโดนไม้อัดไอ้สัส
จุดเกิด
เรามาถูกทางใช่ไหม
มันคือจุดเกิดอะพอดไปเคลียร์จุดเกิดดิ
เดี๋ยว
พวกเองจะมาครับพี่ป่ะ
ถ้ำไหน
อยู่ตรงหน้าเรือเลยนะ
มีถ้ำอยู่นะมึงไม่เห็นเหรอ
อุ้ยกูจะตาย
ไม่กูไม่มีกุญแจ
เออว่ะมันต้องเปิดกุญแจก่อนไอ้เหี้ย
แล้วพวกมึงได้กุญแจมาปะ
ไม่
กุญแจอยู่นู่น พี่
โอเคกูแล้ววิ่งกลับไป
อยู่แป๊บ
เดี๋ยวให้วิววิ่งมาเลย
ตัวธนูยิงยักแรงเลยเฮีย
ไอ้มันยิงธนูไปไหนวะ อ๋อไอ้บ้าโดนยิงธนูยิง
อุ้ยกูตายได้ไงอ่ะ
กูจะตายแล้ว
มึงจะตายแล้วน่ะ
พวกมึงตาย
เอาไม่
พวกมึงตาย
ไม่
กูตายได้ไงอ่ะ
เอ้ย
กูไม่ได้โดนยิงนะเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยใครมันบล็อกทางกูโดนธนูยิงอัดหัวเลย
ต้นไม้เปล่ามึงตายต้นไม้พอดีเนี่ย
ไม่มันมีคนยืนยิงธนูอยู่นั่น
มึง
งั้นก็กูแล้วแหละไอ้เหี้ย
หรือเปล่า
ไปเปิดพีพีไว้
ผม
โอ้
รีเน็ตแล้วกำลังเข้า stream ใหม่
ไอ้ควายแล้วก็เดินตัดหน้ากระสุนกูไอ้แม่
ไอ้บ้าเปิดพีพีดิแล้วกูก็ไม่รู้เฮียว่ามันได้เปิดทำไมด้วยตอนนั้นอ่ะ
เออ
เว้ยไอ้บ้าเปิดพีพีดิ
กูบอกให้มึงปิดไปแล้วไม่ใช่เหรอมึงก็โอเคแล้วไอ้
เจอไม่รู้
ตายได้ไงกูกดแท็บขึ้นมาแล้วกูเห็นไอ้ตรงรูปดาวอ่ะมันบอกว่าเขียนว่า friendly fire อ่ะ
ไอ้บ้าเปิดพีพีดิ
ไม่เราทำไง
ไอ้เหี้ย
ไอพี่อยู่กำลังสร้างประตูวาร์ปอยู่
อะไรวะทำไมเซิร์ฟเวอร์ไม่ขึ้นอ่ะ
บอยเปิดหูเลย
มึงกูบอกให้มึงปิดแล้วด้วยมึงก็บอกได้
กูจะไม่ได้
ไปที่ไหนอะ
มันเชิญไอ้นี่มันเชิญเข้าร่วมรับชมพี่
กูกดผิด
อุ้ย
ตายตรงไหนวะ
นี่ไง
ใช่ไปตบคู่เลย เป็นศพคู่เลย
อยู่ดีกูตัวแตกไอ้เหี้ยกูเอ้าตายได้ไงวะ
ตัวดึงดาวนะตัวดึงดาวนะ
ประเด็นคือกูพูดไว้อะเออเหี้ยกูจะตายว่ะแล้วกูโอ้ เหี้ยฟันบังกูไอ้เหี้ย
กูเปล่านะ
เปล่าเหี้ยอะไรแบบ ยิงนะนูอยู่ตรงหน้ากูเลย สัตว์ กูไม่ใช่กูตี300
พี่เชิญมาไหมยัง
เชิญไปแล้วเชิญไปเป็น10 รอบ
ตอนนั้น
ตกใจหมด
เหมือนกู จนจะปิดเซิร์ฟไอ้เหี้ย
ไม่ครับมึงอ่ะแล้วจมดินไหนอ่ะ
ไม่คือมันก็เลยเมื่อกี้ผมเห็นไอ้ไบค์บินไปเลย
แล้วพี่เห็นแล้วพี่เพิ่งเปิดมาเห็นว่าโคมีอ่ะ
ใช่
เอ้ยก็ผิด
ตอนแรกอ่ะพี่เดินไปที่พี่เดินไปที่ไอ้นี่เว้ยพี่เดินไปดูกล้องโคที่นู่นอ่ะที่ข้างๆเตา
อือฮึ
เออแล้วพี่ก็ไอ้เชี่ยแม่งไม่มีเลยว่ะก็เลยแบบเออจะไปเผาเองก็ได้
เนาะ
คือมันมี2กล่องไง
เปิดมาปุ๊บก็หมัดเลย
ก็เลยเอาเชียร์จะมันมีไม่มีแต่คอสมิคิวเนี่ยแล้วก็แบบหน้าซีแบบนึงแล้วโอเค สู้ว่าไอ้เหี้ยแล้วก็วิ่งไล่
ไอ้เหี้ยเอ้ยกด
นั่นแหละ
แล้วอย่างนั้นพี่ก็เพิ่งมาเปิดเห็น
ใช่แล้วก็หน้ามืดเลยไง
ฟินๆเลย
ผมก็ถามหน่อยอันนี้ประตูวาร์ปนี่คือไปตั้งตรงบอลแล้วใช่ไหมหรือว่าเราจะเดินเรือไปอีกทีนึง
เราต้องล่องเรือไปไอ้ประตูวาร์ปอันที่สองอันนั้นทางไปร้านค้า
ไหนว้าว
ไอ้เหี้ยเอ้ยกดชิปอีกแล้วจะแดให้ได้เลยกู
กูกด F เก็บเอ้ยกด F กดทำเหี้ยอะไรวะ
กด V เก็บของ
คือเวลาผมตีพี่อูปกติแบบจะตีแบบธรรมดาให้มันทุกคนจะกดคลิกซ้ายผมจะกดคลิกซ้ายค้างแล้วก็กดคลิกซ้ายปล่อยอ่ะ จันไม่คัดอ่ะ
ถ้าอยากได้กระเป๋า เพื่อนก็ต้องไปซื้อที่ร้านค้าใช่ไหม
ใช่ มันมีกระเป๋าอยู่อันหนึ่งในกล่องเครื่องมือพี่ไปซื้อมา ใครอยากอะไรก็ไปหยิบเลยกันใครเร็วใครได้แค่นั้นแหละ
ยากันปีสยากันปีส
กูไม่แล้วกัน
อย่าลืมเอายากันพิษไปด้วยนะจ๊ะเด็ก
ๆมาแล้วเจ้า
ตายโหงนะไม่เอายากันพิษไปตายโหงนะ
โอ้ไม่ได้
ไม่เกียนอ่ะ พี่
อู้
ชีมีกระเป๋าด้วยแหละเฮีย
มันมีเท่ากี่ขวดอ่ะลองนับหน่อย5 ชุด5 ชุดกับอีก4
ใช่
มาดิไปดิมึงเอาเปล่าไปดีกว่า
ตอนนั้นผมมีอยู่
เราไปตีบอสกันเราไปตีบอส
แรกมันก็เก็บได้เยอะ
ในตัวผมมี9
เอากระเป๋ามา
ตอนนี้เอางี้ตอนทำทุกคนตอนนี้ในตัวมียาต้าตี กันคนละกี่ขวด
ผมมี4ครับ
เอ้า
4 ขวด
ของผมหาย ผมยังไม่มีเดี๋ยวผมไปหยิบ
หยิบมันกันไปหยิบกันไปคนละ5 ขวดก็ได้ห้าก็เรามีเวลาตีบอลกัน50 นาทีอ่ะคิดว่าจะทันไหม
ทันทัน ดาต้าเพจมัน10 นาทีเว้ย
เพื่อมันไม่พอไง
มึงมีห้าคือมึงก็แค่อย่าตายอ่ะถ้าตายมึงก็แค่ต้องนับยาใหม่เลย
อืม
เบอร์รี่เบอร์หมดบ้านแล้ววะหรือไปฟาร์มเบอร์รี่ไอ้เหี้ย
บรีไอ้เนี่ยนะ
อืมไอเบอร์รี่ฟ้า
ใครมันมาโยนเหล็กไว้ข้างบ้านวะสารภาพกูดิเหี้ย
ฮะ
กูเดินผ่านแล้วเข้าตัวกูมาเนี่ย
ไหน เท่าไหร่
เท่าไหร่นะ
สอง
เราไม่สามารถทำซุปงูยักษ์ได้นะเพราะว่า ไอ้นี่เรายังไม่เวล2เลย ไอ้หม้อเนี่ย
ซุปไส้กรอก
ต้องทำไงถึงจะเวลสอง
ที่เราต้องไปไล่หาหัวหอมแล้วก็ผักทุกชนิดที่มีอยู่ในเกมอ่ะแล้วก็เอามาคราฟ
โอ้
แล้วเราก็ต้องไปหาน้ำมันดินด้วย ถ้าจะเอ้ยไม่ดิเราต้องไปหาแร่ดำคือไอ้แร่เหล็กดำ เพื่อที่จะเอามาคราฟหม้อเพื่อไม่ดิเ
อ๋อ
เหี้ย
พื่อที่จะเอามาคราฟไอ้ตะหลิวไอ้เหี้ย ซึ่งกูไม่เข้าใจว่าทำไมมันไม่ใช้ตะหลิวเหล็กกันวะเอ้ยไม่สิมีใครเข้าใจตะหลิวเหล็กกันวะเหี้ยในชีวิตจริงอะเนี่ย สนิมแดกกูดีสัส
อืม
ไอ้สแตนเลสอะ
เฮ้ยฟอร์เวอร์เข้าเลฟโฟร์เดใครวะ
เดี๋ยวพอยุคนี้สแตนเลสมันทำยากมั้งพี่
อืมก็เลยใช้ black ก็เลยใช้เด็กก็เลยเหล็กดำใหญ่แทน
ใช่ ใช่ใช่มันเป็นแร่เหล็กมันเป็นแร่เหล็กที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกคือทังสเตนพี่
อ่ะ อันนี้คือเอาหาหรือสาระ
สาระพี่สาระพี่ทังสเตนแม่งแข็งที่สุดในโลก
แข่งกับเพชร
เออไม่มันเป็นประเภทเหล็กที่แข็งที่สุดในโลก
อ๋อ โดนก็คือถ้าโดนบาร์ได้ยิงก็
ไม่เข้า
กันได้สบาย
ไม่เข้าเลยพี่ไม่แม้กระทั่งจะยุบอะ
เหี้ย หนักไหม
อืม
แถมน้ำหนักเบาด้วยพี่แถมอารมณ์ประมาณ
โอ้
อุ้ย
เป็น
โล
ถ้าเอา
คาร์บอน
ไวเบเนียม
ถ้าเอามาทำถ้าเอามาทำชุดเกราะก็ดีป่ะ
มันก็ดีอะพี่แต่เสียอย่างเดียวอะมันมีน้อยมากแล้วมันถลุงยากพี่ต้องใช้ความร้อนเกือบประมาณ4-5,000
โคตร
องศาในการหลอมมันอะ
โอ
อ๋
ไอ้ 4 ถึง5
้
ไอ้4,000 ถึง 5,000นี่คือแค่แบบแค่งอได้นะพี่
อ่ะฮะ
ยังไม่ละลาย
เชี่ยโง่
จะเที่ย
ไอ้เหี้ย
สมมุติถ้ารถถังทั้งคันมาใช้เหล็กเคียเนี่ย
โอ้โห
โอ้ยเหี้ย
อ่ะ
แต่เขาจะพูดว่าอะไรรู้ไหมมึงไปใช้คาร์บอนทำเถอะใช้คาร์บอนไฟเบอร์ทำอะน่าจะคุ้มกว่า ค่าถลุงเนี่ยจะถูกกว่า
อืม เออ กูรู้สึกว่าไม่ว่าอาวุธยุทโธปกรณ์ทหารแหละเมื่อมีคำว่าไฟเบอร์อะมันรู้สึกแบบ มันค่อนข้างที่จะแบบโกงกว่าชาวบ้านเพราะอะไรวะ
คาร์บอนไฟเบอร์มันคือเส้นใยอะแล้วเอามาสานกันจนมันแข็งอะ มันจะได้เรื่องความยืดหยุ่นแล้วก็ความแข็งแรงทนทานนะพี่กระสุน
แล้วก็เบาใช่ไหม
ใช่แล้วเบามาก
อืม แต่คือถ้าเอามาทำชุดเกราะก็เจ๋ง
กระสุนปืน ใช่ ใช่กระสุน
ไอ้
ถ้าไม่นับกระสุนบาเลตนะ76
กระสุน
7.62ยิงไม่เข้าอ่ะพี่
9 มมนี่ไม่ต้องพูดถึง
โอ้ย9 มมนี่บี้คาเกาะ
นะ ลืมเอาที่ค้าประตูมาแล้วเปล่าใช่กูเอามา
อ๋อ
กูรอบคอบ
พี่จะพูดว่าใช่กูไม่เอามา
ใช่กูลืม <laughs> ถ้าพูดใช่กูลืมอ่ะ
และนึกสภาพเราตายยกตีนะ
ฮ่าฮ่า
นั่งแพกันยาว
ฮ่าฮ่าใบฮ่าฮ่า
แล้วคือแพแบบ กว่าจะขับมาถึงเลยไอ้เฮียนี่ยิ่งไกลอยู่ด้วย
ฮ่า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 
แล้วลอง
ป้าเวลามึงแกะฟอยล์มึงแกะไง
กูเหี้ยตกใจหมด
แกะอะไรนะแกะฟลอย
เอ้ยไอ อะไรวะ
พลาสติกแรป
อ่า
ขอบโลกกันใช่ไหมพี่
เราไม่ได้ไปขอบโลกเว้ยเราแค่กลับไปเกือบขอบโลกเองไม่ไกลหรอก
ใช่
เฮ้ยมืดตึ๊บ พี่ไม่เห็นด้านหน้าเลย
นาคีอีนาคี
ไม่ได้พี่ได้พี่ได้
นาคีเตรียมตัวต่อสู้เย็ดแมม
เต็มยิงเต็มยิงกูไม่มีธนูยิง
ยิงยิงอะไรยิงอะไรกูขี้เกียจละ
โอเคเดี๋ยวยิงให้
พี่ไม่เห็นทางด้านหน้าพี่ขับไม่ได้ยิงที่ยิงที่
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
ไม่เห็นทางด้านหน้าเว้ย
ไอ้นิกกี้ไอ้เหี้ย
ไอ้จอย อ๋อกูใช้ลูกธนูผิด
ปั่นกูมากันแค่3คนยังสู้มึงได้วันนี้พวกกูมาเยอะ
ไอ้กระจอกไอ้กระจอกไอ้กระจอก
แล้วเนื้อนาคีมันโอ้โหเหี้ยแบบมืดอีกแล้วไอ้สัส
I hate very much นะ
มาหน้าเรือ
ลงไปตอนนี้อันตรายมากเลยนะ
อย่าลงดีกว่าอย่าลงดีกว่า
ไม่กูจะลงอ่ะกูกับไบร์ทลงไปแล้วเมื่อวาน
กูไม่เห็นเว้ยตอนเนี้ยคือกูไม่เห็นทางเว้ยกูเลยบอกว่าอย่าลง
ไม่เห็นอะไรด้านหน้าเลย
งงงัก
กูไม่ได้ลงเรือแต่กูได้เนื้อมาได้ไงเนี่ยไอ้เหี้ย
พี่ว่าถ้าเจอนาคีอีกกี่ตัวนะ50ตัวพร้อมกัน ผมทำอีกไปละ
เกมหมดไอ้เหี้ยเกมหมดหนึ่ง
เกมอื่นบินไปเท่ๆเกมที่นี่ทีโพสเข้าไป
คือเพลงมันไม่เข้ากับภาพที่กำลังทำเลย
เออแต่เพลงมันดีนะกูชอบเพลงมันนะ
ตอนมันเสกกันดั้มออกมาเนี่ยคือมึงคือ มันไม่ใช่
เออมันไม่ใช่เว้ยเหี้ย แต่ถามว่าเพลงมันใช้ได้ไหมมันโอเคมันดีเว้ยแต่
เพลงมันเหมาะกับการไปทำอย่างอื่นมากกว่า
ใช่ใช่
คือขนาดคนคอมเมนต์มันยัง
ใกล้เอออีกนิดเดียวแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเบรก
ถึงแล้วเหรอ
ไม่ถึง
เบรกพ่อเออถึงพ่อมึงยังไม่นี่เลยทำตัวครับแล้วซ่อมเรือก่อนไหม
เออก็ดีเหมือนกัน
ได้
ใครมีไหม
เดี๋ยวพี่ไปเบรกเรือไปเรือให้แบบ ทุกขอบฟ้ามันใครเคยดูวะ
เคย
ที่มันจะมีไอ้ชากที่คนโดนเอาไปฝังแล้วให้เหลือแค่หัว แล้วมันก็โดนมดแดกไอ้เหี้ยกูจำได้กูไม่ เฮ้ยเชื่อเดี๋ยว กูเรือกลัวเรือมันไหลว่ะไอ้เหี้ย หมอกที่เยอะเหี้ย
ใช่แล้ว
ตื้อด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 ื้อ
บอกว่าติโก้
โผล่มาปั๊มมีออกอยู่มีออกเดินรอบข้างเรา20ตัว
พี่อะไรไออะไรคือออกเชีย
เอ้ย
โท
โทดีเฮีย
โอ้เฮียแกแค่โทรไอ้สัสแฮร์รี่แล้วก็ดาบจิ้มทีตัวก็ระเบิดละยกไปใช่มันจะเป็นโทหนึ่งดาวสองดาว
อันนั้นจีจีเลยเฮีย
พี่ต้องมาแบบแก๊ง stealth ที่แบบกด shift
อันนั้นคือวิ่งหนี
ต้านพิษ
เวกหน้ามา
โอ้ยสัตว์เวก
ไอของแค่นี้กระจอกมาดิ
กูติดธนูไฟ
เวกหน้าหนึ่งดาว
หายละ
หนึ่งดาว
เวกหน้าหนึ่งดาว
ทำไมผมไม่เห็นดาวอ่ะ
เอ้าไม่เห็นดาว
โอ้ปิง
อยู่ไกลปะ
ตกใจ
มีธนูยิงเลยมีธนูยิงเลย
ยิงอยู่นี่ไง
เป็นใครมาสั่ง
กูทำอะไรล่ะ
ติดตอนละ
ตาย
ข้าปิงข้าปิง
เอาน้องไม้
กระดูกกระดูกอ่ะ
เฮ้ยทำไมตัวนึ่งดาวมาเยอะจังวะฮัลโหล
มาลงละ
โอ้พี่ตี300เลยเหรอ
ดูดิว่ากูจะลืมตั้งไหมโอเค
ถ้วยรางวัล
กูไม่ลืมตั้ง
นี่ไม่โดน
อะไรคือถ้วยพักรางวัลพักคีทมินวะ
วิ่งมาดิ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 
โอ้ยพี่ตกใจ
เออปัดแล้ว
ตัวหลังจะตายแล้วน่ะ
สลาม
สลาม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 
ดีไลม์
นักบางจัดเลย
พี่ลืมกินยานี่พี่ลืมกินแยมเมื่อกี้
แยม
เอ้าแม่งเดินเนี่ยคุย
เดินจูแล้วก็เดินกลับมา
พี่อยู่เราลืมสร้างกล่องป่ะพี่
ตั้งกล้องไหม
กล่องที่บ้านอะลืมมาตั้งกล่องไว้ป่ะ
ก็เดี๋ยวพอสร้างอะไรวะมันสร้างง่าย
ผมถึงบ้านแล้วเดี๋ยวผมสร้าง
มาแล้วมันมาแล้วไอ้ล่างมาไอ้ล่างมา
ไอ้ล่างไหมล่างไหม
เบื้องหน้าเหรอ
ปิงสองดาว
ไว้หน้าไว้หน้าไว้หน้า
เฮ้ยไหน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 ปิงส่งดาว
ผมพี่นี่ผมอยู่นี่
ฆ่าไม่ ตอนละ
ไอ้ถ้วยรางวัลพระคัมภีร์เก็บไว้ดีกว่า
เนี่ยมึงถือโลกกระดูกอะมึงวิ่งช้านะเว้ยใครยิงไม่โดนอะ
ไม่ใช่กูนะไม่ใช่กูนะ
แล้วสองดอกเลยประเด็นอะ
เปล่า
last shot
ปิงอยู่ไหนวะอ๋อ
ต้องทุบประตูวาล์วเลยไหม
เฮียมึงโยนลากไม้ทิ้งทำไม
แต่บอสไม่หยุดกันนะพี่
ของบอสเลยนะเว้ย
อีกไก่นิดเดียวเอง
ไง
เออ
ไฟนี่คือห้ามเหยียบอ่ะพี่บ่อเนี่ย
สปามันทิ้งเองนี่
ขนาดลูกธนูที่กากมากเลย
เฮ้ยมึงอะ
ไม่ใช่ลูกธนูหลักเลย
อู้อีพี่เจบอกอยู่คนนั้นเอง
อยู่ทำไมตรงนี้เราทำไมตรงนี้ถ้ำเยอะอย่างวะ
ทำเยอะ
ผมเจอถ้ำมา4ถ้ำแล้วเนี่ยที่เดินมาเนี่ย
ไม่ธรรมดาทำนะ
กูสมาธิไม่มีเมื่อกี้เฮีย มันเหม่อเว้ยไม่รู้เป็นอะไรเหม่อ
เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย
เก็บพร้อมนะทุกคน
ผมอยากรู้ถ้าผมโดดลงไปผมจะเจ็บปะ
เอายาไว้ในคีรัสอะไรให้พร้อม
โดดไม่ได้
มันมีคีรัสที่แบบกินยาหมดไหมมันมีแต่เอ๊ะอันนั้นมันเทอร์เรียนี่หว่าไอ้เหี้ย อ่านดิ
ทำอาหารจากเศษซากของพวกเขา ครับ
คือไงทำไมสลาม
ใช่
เอาใหญ่ๆเลยเอาใหญ่ๆเลย แค่นี้โดนกระทืบตายห่าวดีเฮีย เอ๋เอ๋เอ๋
เออผีเอ๋
อาจารย์เอ๋ตัวเอง
อาจารย์เอ๋ตัวเอง ยัดที่อะไรอยู่หรอกระดาวคือ
แบบนี้ก็เรียกตีฉีก
เอาฉีกประกบกันนี่เขาเรียกว่าตีฉีก
ลาม
อุ้ยเหี้ย
อ่ะเหมือนกุ้ม
โอ้ย
กูยาพิษกูเพิ่งหมด
ไม่ได้กุ้ม
อุ้ยโคตรเจ็บ
ปุ๋ยน้ำเคี้ยอะไร
ชายการมึงจะรอดยังไงวะไอ้เหี้ย
ปล่อยพิษหาพ่อมึงเหรอเคี้ยวว่ามันง่ายอยู่
ปวดไว้ทริป
ผมไม่คิดจะช่วยเขาทำอะไรเลยมึงอ่านมึงอ่ะ
พวกกูไม่มีจอบอ่ะให้กูทำไงอ่ะ
คุ้มกงคุ้มกันอะไรก็ว่าไปสิ
เอางี้มึงมีส้นตีนอะไรบ้างอ่ะในทางชีวิตมึงเนี่ย
อาวุธ
แดก
เอออาวุธเอามาคุ้มกันมา
เฮ้ยน่าจะได้แล้วเอายามาอยู่ใกล้คีรัสแบบ
ผมเอายาไว้ลงเลข2อะพี่ตอนเนี้ย
ผมอยู่ไกลแล้วกันธนูจะไม่ยุ่ง
พร้อมแล้วทุกคน
ถ้าเอาไปอยู่ด้วยปะ
กินยากินอาหารพร้อม
พร้อมครับ
ธนูขอบายแล้วกัน
เล่นล็อก
เฮ้ยกลัว
ยัง
ยัง
ไอ้เหี้ยมีตัวออกมาจากหัวกะโหลกไอ้ไบค์
ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
<laughs> กำลังพูดเลยกู
อุ้ยตัวใหญ่จุง
อุ้ยหน้าเหมือนไอ้ไบค์เลย
แม่ง
อุ้ยฝนสีเขียว
ระวังกดพิษเอ้ยผลกด
ผลกัด
เอาพลธนู โอ้ใจเย็นปะ
ถ้าใช้ธนู
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โว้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 บ้านพ่อมึงอะไรยังอ่ะ
เฮ้ยมึงอะกูมึงอะ โอ้
โอ้ยเจ็บหน้าพี่
โอ้
ธนูยิงธนูยิงเลยไอ้เหี้ยตัวเข้าใกล้แม่ง
ไม่ต้องมาสั่งกู
ยิงเลย
เป็นใครมาสั่ง
อ้วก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 มันอ้วกมันอ้วก
โอ้ยนี่เลยเฮีย
หาย
มองไม่เห็นเลย
ตรงนี้กูมาตรงนี้นะ
ถอยมาถอยมาปื้ม
เฮียแล้ว
อยู่ตรงไอ้ปื้มอยู่ตรงไอ้ปื้ม
มันจะเป่าสลามออกมาด้วย
มาเล็งกูมาเล็งกูมาเล็งกู
แม่งแหลก
อ่ะเราก็ไปเล็งคนอื่นต่อ
หินอ่ะ
มันอยู่หลังหัวกะโหลกอ่ะ
เฮียแม่งเล่นยากไปอยู่หลังตรงนั้นอะ
คุณเดี๋ยวแป๊บนึงกำลังล่าออกมากำลังล่าออกมาอยู่กำลังล่าออกมาอยู่
กูกำลังใช้ธนูพิษในการยิงกูเอ้ยกูลืมแม่งเป็นพิษไอ้สัส
เอ้ามันโยนที่อะไรด้วย
ไอสัตว์มันโยน spawn skeleton มาด้วยไอ้เฮีย
แม่ง parry ไม่ได้หรือไงวะ
พูดทีเลย
ผมยิงไม่ได้นะ
หน้าหมดเชียร์ทีนี้
มุมนี้ได้อยู่มุมเดิมได้มุมเดิมได้
stun ได้ stun ได้ stun ได้
ตันได้ตันได้
แต่ว่าต้องเก่งที่เหี้ย
เพราะกูกด double shift
โอ้ยเฮียกูเห็นพี่อู๋แพรี่ไม่ได้
เหี้ยแล้ว
ตอนแรกกูเข้าไปได้แล้ว
ไปเหมือนเดจาวูเลย
เดี๋ยวลองเดี๋ยวมายืนอะไร
กลัวเฉย
แพรี่ไม่ติดเลยอะไม่ไหวพี่ค่าเกาะผมไม่พออะ
มันเคลื่อนลูกน้องป่ะเนี่ยเออ
เพลงสลามเพลงสลาม
มันเคลื่อนสลามมาปะ
ใช่ใช่ใช่มันมาหาพวกเรา
ไม่มาแล้ว มันมี skill ด้วย
อ๋อ skill บอลผมน้อยโอเคอุ้ยมองไม่เห็นไอ้นี่หีโพส้นตีน
เลือดไม่เพิ่มเลยวะไอ้เหี้ย
รอเวลา
ผมอยู่อะ
กว่าจะแดกยาได้
ทำไมธนูดูยิงไม่เข้าเลยวะเฮีย
ใครมีเลือดอีกไหมอ่ะ
เอาไว้พอแค่มึงต้องง้าง
เลือดไปเหลือ50อ่ะ
ขอโทษที่ผมลากมาข้างหลังแต่ผมไม่รู้ต้องถอยไปทางไหน
ยิงไม่ได้
มันมีจุดที่ยิงแล้วมันไม่ติด damage
กิ้งออกกิ้งออกกิ้งออก
กระโหลกมันปะ
มันเคลื่องมาเคลื่องน้อง
ไม่รู้อ่ะ มันมี แต่ธนูไฟอ่ะธนูไฟยิงไม่เข้าเลย
คือมัน parry ได้เว้ยแต่กูเองก็แตกเหมือนกันนี่
เออ
ผมค่าบล็อกไม่พอเว้ย parry แล้วแบบผมมาแหกเองเหมือนกันอ่ะ
มันยิงได้ทุกจุดเว้ย
แบบเนี่ย
เข้าเช13
14เนี่ย14 18อะไรอย่างเงี้ย ใครยิงโครงกระดูกอะไรเห็นนะ
เห็นโครงกระดูกด้านบนปะ
ไปตีตูดเลยตอนนั้น
มันยืนมองอะไรว่าได้บนอ่ะ
โอ้ โฟกัสไหวอยู่
กูรอรีเรียกแป๊บนึงนะ
โอ้
นี่ไม่ได้เลย
ทีหลังมันแรงขึ้นป่าวะ
โอ้
หรอ
ไม่รู้อ่ะกูยิงโดนลง
17เฮ้ย
ใช่ป่ะหลัง
เท่าเดิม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 
โอ้ยผีไอ้เหี้ย
ต้องตีเลยเนี่ย
เหี้ยแล้วผีมาผมช่วยอยู่ ไม่โดนพี่ยิงไม่โดน
เริ่มมีหิวไอ้เหี้ยกูเริ่มมีหิว
รอหน่อยนะรอหน่อยนะผมเลือดหนึ่งอยู่เลือดหนึ่งอยู่เลือดสาม
มาตรงนี้
คือผมมองไม่เห็นไอ้แค่คืออ้วกมันบัง
ปึ๊บ แต่มีหน้าหมดไอ้เหี้ย
เฮ้ยได้แล้วได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ย
ง้างสุด250
มันตี2,400
มันจะอ้วก
วนยืนอยู่ตรงด้านบนปะ มาทำเหี้ย
เลือดจะหมดแล้วเนี่ย
แอค
โอ้ยเหี้ยอาปลาสลามมาตกกูเฉยเลยช่วยกูด้วย
เล่นผมเยอะ
ใครมีไอฮิวนะไหมไอฮิวอ่ะ
เต็มไปหน้าหมด
stamina หมดไอ้เหี้ยกูง้างสองที stamina กูหมดเลย กูกินแต่ของเลือดอะกูไม่มี stamina เว้ย stamina กู70เองเนี่ย
ตายแล้ว
จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
นี่แทงเลยนี่แทงเลย
กูจะตายยิงเลยยิงเลยยิงเลย
มันเรียกผมอยู่เรียกผมอยู่
เข้าไปกูเข้าไปกูเข้าไป
สวย
โกนซักน้ำแตก
อุ้ยเฮียกูโคตรแหลกเลยเฮียกูอยู่ในดงเฮียเนี่ยมัน
มันดอกอะไรมาด้วยอ่ะ
เออสามตัวนี่มันคืออะไรบอยแบนด์เหรอคืออะไรผู้ชมข้างสนาม
เออแอคไอ้เหี้ยแอค
ตายเหี้ยมันก็ตาย
พี่โอผมได้อะไรมาเต็มเลย
ไอของตรวจหา silver
เสกสักตัว
ฮะ
มีอยู่5อัน
มีอยู่5อันก็ต้องตีตัวเว้ยเพราะว่ามันไม่
เอ้ยของผมมีสองของผมมีสองไอ้เนี่ย
ครบแล้วเนี่ยครบแล้ว
กระดูกอะนะใช่ไหม
เออมันจะเป็นมันเหมือนเป็นเครื่องตรวจหาลองปาลองอ่านไอ้ปืนลองอ่าน
อยู่อะไรอ่ะ
เกี่ยวกับใบละ
อ๋อใช่เหรอผม
แล้วหัวมันอยู่ที่ใคร
ใช่ครับใช่แต่ถือของหัวอยู่กับผมครับ
โอเค เราว้ากลับบ้านเลยไหมหรือยังไงว้ากลับบ้านแล้วปล่อยเรือไว้เนี่ยแล้วเราค่อยเราค่อยขับใหม่
โอเค
ที่นี่มีแร่เยอะ
พี่มันกด skill อะไรนะผมได้ skill อะไรมาไม่รู้อ่ะอีกเทียอะไรเนี่ย
กด F
อ๋อ
มีคนกดด้วยมีคนกด
มันมีคนกด
อ๋อเอาไม่ใช่
ใช้อะไรอ่ะ
แต่ว่าผมยังไม่มีสินะ
ไอ้นี่ที่ตรวจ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 หาเหล็ก
ไม่มันเป็นที่ตรวจหา silver
ตอนอยู่
กูไปเก็บไปพวกนั้นก่อนเอามาทำ cosmic
อ๋อทอดใส่อย่างเงี้ยเหรอวะเนี่ย
จะวิ่งทำเหี้ย
ยิงไม่โดนด้วยประเด็น
เฮ้ยที่นี่ทำเยอะกว่าตัว
ตีแม่งเลยสัตว์วิ่งดีนักวิ่งดีนักไอ้เหี้ย
พี่มันมีจังหวะหนึ่งอะผมโดนพิษเผาจนเลือดเหลือหนึ่งอะเกือบนึกว่าตายแล้วเหี้ยดีวิ่งออกแล้วไอ้
ไอ้ดอกที่มันดอกนี่คืออะไร
ปิง
รากไม้
รากไม้อ๋อที่ยิงไอ้พวกนั่นนะ
หนามใครได้เก็บหนามนะ
ผมไม่รู้ผมแม่งอยู่ข้างหลังบอลแล้วก็ตุยตุยตุยอย่างเดียวเลย
ประเด็นคือไอ้กด
เจอเวกหน้าช่วยด้วย
ฮะ
กลับมาช่วยแล้วกลับมาช่วยแล้ว
กำลังกลับไปกำลังไปช่วย
อยู่ไม่เดินดีเฮีย
บอสสลามคือมันแพรี่ยากอ่ะเหมือนที่พี่บอกไม่พี่ต้องลากโซ่อย่างเดียวเลย
ปฏิคีได้ติดกันหมดเลยเฮีย
วิ่งเข้าไปจิ้มมึงไงไอ้
พยายามจะชุบฟื้น
ไม่ทันว่ะไปมันตายก่อน
ไอ้เหี้ยกดแซกติ๊กไอ้สัตว์เลย
เอาตรงไหนเอานี่ไง
ตีคนไปลุกก่อน
ฉลามงับคุณ
ไปบอส
อุ้ยน้องปิงสองดาว
โอ้ยแม่งวิ่งไอ้เหี้ย
ออกเลยพี่
เราจะลองไปแวะดินแดนนั่นอยู่ไหม นั่นไหนก็มาละ
ดินแดน ดินแดน late game แล้วนะ
อืม มึงคิดว่าเรามีกัน7 คนอ่ะ คิดว่าไหวปะในการสู้กอบลินอ่ะ
ไป ก่อนอื่นผมขอกลับบ้านไปนี่ก่อนไปซ่อมธนูก่อน
สู้ตัวนั้นเปล่าสู้ตัวนั้นเปล่า
เออเอาวะล่อแม่งกับอะไรปาด
อีกแล้วเหรอ
อะไร
เออ
อันนี้กลับเลยปะ
เอาใครเอาเลย
ความทรงจำไม่ถูกบิดเบือน
ไปไว้เหี้ย
ชอบการที่ทุกคนแบบเอาหัวจุ่มประตูเลยนะ